สวัสดีครับพี่ปูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ
มีวัดครับ
พอดีพอดีพี่ปูเดินทางมาก็เลยอ่า อ่าอยากให้พี่ปูเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับ อ่าใกล้จะถึงวันแม่อยากให้พี่ปูกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอขอบคุณ พี่น้องชาวไทย พี่น้อง ชาวไทยที่หัวใจดวงเดียวกัน รักช้างบ้านและช้างป่า ทั่วประเทศ แล้วก็ขอขอบคุณยูทูบเบอร์ ทุกช่องทุก channel นะครับ วันนี้ก็ ตั้งใจมากราบ พ่อพายเอกชัย แล้วก็ถามหา แม่พาย คำแพงนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจ เนื่องจากใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้วันที่เก้า วันแม่แห่งชาติวันที่สิบสองสิงหาคมทุกปี ช่วงเช้าเหล่าบรรดาพี่น้องเราก็จะไป ถวายพระพรนะครับ ที่วังหลวง ก็ขออนุญาตกล่าวถึงสักเล็กน้อยนะครับ ชมรมธรรมดีเพื่อแผ่นดิน แล้วก็ ราชสกุลอิสรางกูลทุกท่าน ผมจะเข้าไปวังหลวงก่อนวันที่สิบสองนะครับ ก็พบกัน ลงนาม แต่งกายสุภาพ เวลาก็แล้วแต่ทางมูลนิธิอิสรางกูล แล้วก็ชมรมสะดวก ก็เรียนไปยังท่านประธานก่อตั้ง ชมรมธรรมดีเพื่อแผ่นดินพี่อ้น ด้วยนะครับ วันนี้น้องก็ขออนุญาต เอ่อมากราบพ่อพาย เพราะว่าเสร็จจากภารกิจที่อยุธยาก็ ตั้งใจมาขอพร แล้วก็ มารับทราย เพราะว่าเป็นผู้ประสานงานในการค้าขายกับต่างแดน แล้วก็ขอให้ทุกคนสำเร็จ นะครับ เอ่อในภารกิจ ของดาราทรัพย์ยั่งยืน แล้วก็ขอขอบคุณ เอ เอ General Work นะครับ พี่อนุชา วันนี้เลยตั้งใจใส่ เสื้อทีมของพี่มาพบกับทุกท่านนะครับ ก็นอกจากพูดถึงวันแม่วันสำคัญแห่งชาติแล้วเนี่ย เอ่อผมเองก็มีแม่อยู่สามคนนะครับ สามท่าน แม่ผู้ให้กำเนิดก็คือ แม่อมราพรหรือแม่ไนท์ แม่ไนท์นี่เป็น เอ่อเซี่ยว เซี่ยวลูกจีน จากซัวเถา อากงชื่อ นายกวางแซ่ฉั่ว เป็นคนพื้นเพสระบุรีที่นี่ครับนะครับ ที่สระบุรีหินกองบ้านเรานี่เอง ก็ขอกล่าวถึงคุณแม่คนที่สองก็คือคุณแม่น้อย ที่เลี้ยงผมมาถือว่าเป็นแม่นมคนที่สอง คุณแม่น้อยก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ จากครอบครัวแสงคำนะครับ คนที่สามก็เป็นแม่ครูพ่อทหาร ตอนนี้คุณแม่ครูอยู่ที่ต่างประเทศก็ป่วยติดเตียง เดี๋ยววันวันพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับไปหาทั้งสามท่านนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวไทย ร่วมกันทำดีเพื่อแผ่นดิน แล้วก็ด้วยการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เราก็วันที่ สิบสาม ช่วงบ่ายก็จะมีการปลูกป่า เรียนเชิญปลูกป่าที่ ป่า บนพื้นที่ของชมรมที่เคยไปปลูกไว้นะครับอยู่ที่เพชรบุรีแก่งกระจานนะครับจะปลูกสามสิบต้น เป็นต้นกระถินเทพาเพราะว่า ทนแล้วก็ได้เนื้อไม้เยอะเผื่อบางทีท่านใดจะทำเครดิตคาร์บอนก็จะเล่าให้ฟังวันหน้าต่อไป นะครับพูดถึงเรื่องการปลูกป่าแล้ว มีพืชอยู่ตระกูลหนึ่งเราเรียกว่าพืชตระกูลหญ้าหญ้าที่สูงที่สุดในโลกเนี่ยเราเรียกว่าหญ้าไผ่ นะครับ ไผ่ก็เป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากแล้วก็รวมทั้งเป็นอาหารของ พ่อพายกระชายด้วยแล้วก็ กินเพื่อรักษาตัวเอง นอกจาก กล้วยนะครับ จริงๆแล้วกล้วยกับอ้อยไม่ได้เป็นอาหารหลัก ของของช้างนะครับช้างจะต้องกิน หญ้าที่มีรสฝาดเพื่อบำรุงรักษาตัวเอง ส่วนอ้อยหรือ กล้วยเนี่ยเป็นเสริมเสริมมากก็ไม่ดีเพราะว่าจะสมบูรณ์เกินไปนะครับตามที่รัฐบาลท่านแนะนำ ผมเองก็ไม่อาจ เชี่ยวชาญหรือว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องช้างในการเชิงอนุบาลมากต้องถาม พ่อพ่อพระเอ่อถามคนดูแลกำกับก็คือควาน นะครับที่ภาษาเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามาฮุตนะครับต้องถามมาฮุตนะครับ ก็ที่พูดถึงไผ่เพราะว่าไผ่เป็นพืชรวมพลังเป็นกอเป็นหญ้าที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ไผ่เนี่ยมีอยู่หลากหลายชนิดของบ้านเราที่สูงที่สุดก็ผมเคยเห็นเราเรียกว่าไผ่ ยักษ์ไผ่ช้างเมืองน่าน สูงประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบเมตรครับ ลำต้นก็ประมาณเท่านี้ได้ นะครับไผ่นี่ ต้านทานแรงดึงสูง ถ้าเกิดว่าเราตัดรูปตัดตัว เอ นะครับแล้วก็ดึงซ้ายขวาเนี่ย เขามีความยืดหยุ่นตัวเองมากกว่าสเต็งมากกว่าเหล็ก นะครับจุดคลากหรือจุดขาดเนี่ยจะเหนียวมากกว่า ท่านจึงสามารถที่จะเอาไม้ไผ่เนี่ยไปลากรถได้ ให้มันมี balance ระหว่าง น้ำหนักคันที่ลากกับคันที่ถูกลาก นะครับโดยต้องทำล็อกให้แข็งแรงผมเคย เอาไม้ไผ่มาลากรถก็ก็ไม่มีปัญหาครับเหนียวทน ส่วนเรื่องของไผ่ในการ สามัคคีก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ เอ็กซ์ ซี ทุกกลุ่มก้อนมารวมพลังกันนะครับจะได้พูดคุยกัน แล้วก็ทางหลายๆคนก็มีความตั้งใจที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้พบปะพูดคุย ในประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเราก็ มีข่าวข่าวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการพบปะพูดคุยกันที่มหาสารคามนะครับไปปลูกป่าด้วยกัน ป่าที่นั่นจะมีความหมายเรื่องของการเพิ่มอาหารช้างให้กับช้างบ้าน ที่เราทำศูนย์อนุรักษ์อยู่ที่นู่นนะครับก็หลายท่านก็เคยไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คุณธนบดีก็คงจะเร่งงานน่าดู ก็พี่เองก็ถือโอกาสส่งใจไปช่วยนะครับถ้าได้ ดูคลิปตรงนี้นะครับแล้วก็ ถือโอกาสบอกพี่น้องว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลเราต้องปลูกป่าทั้งหมดเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งร้อยหนึ่งต้นนะครับทางชมรมเองก็เดินหน้า เพชรบุรี ต่อไปก็จะเป็นลพบุรี นะครับ แล้วก็ร้อยเอ็ดมหาสารคาม มหาสารคามก็คงจะเป็นงานวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ แต่งกายสีฟ้าหรือสีเหลือง สุภาพนะครับ เตรียมใจไป ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ส่วนท่านใดที่จะทำบุญเรื่องเสื้อ เพื่อที่จะให้ทางพ่อพาย ทั้งที่นี่แล้วก็ที่มหาสารคามได้มีอาหารการกินอยู่อย่างสบายตามที่พี่น้องรักเนี่ย ก็สามารถที่จะซื้อเสื้อนะครับ แล้วก็วัตถุ ผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าอะไรก็แล้วแต่ก็มาซื้อได้ที่นี่นะครับ วันเสาร์ที่คนเยอะๆนิดนึง ก็อาจจะมาวันธรรมดาก็ได้นะครับ จะได้มีเวลาพูดคุยกัน ผมก็แอบแอบมาวันธรรมดา <laughs> เพราะว่าจะได้ไม่มีเวลาคุยไง แล้วก็เมื่อกี้นี้พ่อพายท่านก็ให้พรและผมมาขอพรท่าน ขอให้ทำการค้าสำเร็จ นะครับ ทางด้านต่างประเทศท่านก็เลยเอาทรายพรมให้เรียบร้อย วันนี้ก็จะเอาทรายกลับไปด้วยนะครับ หลายคนฝากมาให้เอาทรายของของพ่อพายเนี่ยไป หว่านเป็นสิริมงคล ก็ ขอบคุณที่ก่อง CHANNEL มากๆนะฮะที่ให้โอกาสในการพูดพบปะพูดคุย แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรงแล้วฝากดูแลร่างกายของหัวใจด้วย หัวใจต้องหัวใจต้องแกร่งนะครับ ที่จะ หลอมรวม นะครับ ปัญหาอุปสรรคทุกบ้านทุกคนมีหมดครับนะครับ พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว และพรุ่งนี้ พระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออกเสมอ อย่างไรเสียหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง พระอาทิตย์ก็ขึ้นทิศตะวันออกเสมอ วันนี้จะเจอเรื่องแย่ๆร้ายๆพรุ่งนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นเหมือนเดิม ผมเองต่างหากที่ต้องอยู่แก้ปัญหาปัญหาเหมือนเม็ดทรายครับ นะครับ ถ้ามันเข้าตาก็ต้องรีบเอาน้ำล้างหรือน้ำยาทำความสะอาดล้างนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเอา นิ้วของท่านไปขยี้มันก็ยิ่งอักเสบแดงนะครับ น้องนิวัฒน์เรียนเชิญนะครับ มารวมพลังกัน ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ พอสมควรแก่เวลานะครับ และเดี๋ยวมีโอกาสพบกันใน อี พี ต่อๆไป ฝากขอบคุณพี่ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็ขอบคุณ พ่อพายแม่พังทุกเชือกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับครับ